สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการชำต้นวาสนานะครับผม อืม เอ่อเอาตัวนี้ดีกว่านี่ครับ อันนี้คือต้นวาสนานะครับ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วออกดอกนะครับ ถ้าปลูกต้นวาสนาและดอกนะคนเจ้าของคนปลูกจะมีวาสนานะครับ อันนี้ปลูกเป็นไม้ในร่มก็ได้นะครับ ผมตัวนี้ นิยมปลูกประดับบ้านนะครับผม เรามาดูวิธีการชำง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มีไม่เยอะนะครับผมนะครับ หนึ่งก็คือเลื่อยนะคะ อันนี้ก็คือใช้ตัดท่อนพันธุ์นะฮะ แผลของเลื่อยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ กิ่งมันจะไม่ช้ำ อืมออกไปก่อน ตัว นี่ครับ มันจะมีกิ่งนะครับ ตัดแผลไม่ให้ช้ำนะครับผม ถ้าเราใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยขอบมันจะช้ำนะครับจำเป็นต้องใช้เลื่อยนะครับ เป็นเลื่อยบางตอนะครับ สองก็คือกรรไกรนะครับ เอาไว้ตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งมันอาจจะไม่สวยนะครับผมนะครับ พอได้กิ่งมาแล้วเราก็เราก็รีดใบเลยนะครับผมนะฮะ ตัดใบออกเลยนะครับ ใช้กรรไกรนะครับ มีกรรไกรแบบไหนก็ได้นะฮะ ตัดเลยครับ เนี่ยตัดเลย ตัดออกเลย เออถ้าเอาไปล้างล้างน้ำด้วยก็จะดีเหมือนกันนะครับผม ตัดแบบมีศิลปะนะครับ ตัดแบบไม่มีศิลปะมันก็จะไม่สวยนะคะ อืม อืมดูดีขึ้นมาไหมอันนี้เป็นท่อนพันนะครับผม อืมกิ่งชำนะครับผมสูงประมาณยี่สิบเซนนะครับผมประมาณคืบหนึ่งนะครับของผมใช้ประมาณคืบหนึ่ง นะครับ ใช่แล้วอันนี้ก็จะดูดีไปนิดนึงนะครับเผื่อลงดินก็ประมาณสัก สักหนึ่งในสามของกิ่งนะครับผมมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งในสามของกิ่งนะครับ ถ้ามันโผล่ดินออกมาสักสองกิ่งนะครับ นี่เราก็มาตกแต่งนะคะ ตัดออกเลย นะคะ ตัดเลย อือฮึ วิธีการชำง่ายๆครับผม ง่ายที่แต่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ ใครชำก็ติดครับผม แล้วก็เก็บ นะฮะ ตัวนี้เขาจะมียอดแล้ว ฟอร์มแตกกอไปแล้ว ดึงออกนะครับ ให้ให้ท่อนพันนะครับมันได้สัมผัสกับดิน ให้ตามันได้สัมผัสกับดินที่เราจะชำลงไปนะครับ เกียร์ก็ไม่ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ อันนี้ใช้เลื่อยนะครับใช้เลื่อยบางตอตัดนะครับแผลจะไม่ได้ไม่ช้ำนะครับ ใบประสูง
วันที่สิบสามโมเมนเว้นก็ได้เพราะว่าก็ต้องไปโรงงานตัวเก่า
ครับได้ครับพี่โอเค
จะจะมาเข้าเส้นตัวเสาเอ็ด
โอเคครับผมเดี๋ยวพี่เอาไว้เดี๋ยวผมเซ็นให้ครับ
ใช่รถแล้วนะ
ครับ
เส้นเนี่ย
โอเคครับผม
วัน เด็กเด็ก
เนี่ยครับผม ตัดยังไงให้มันเป็นศิลปะแล้วก็ตัดให้มันเป็นศิลปะนะครับ
งามอยู่แต่ว่า ต้องการให้มันน้อยเนาะ
อืม
กระถางเพิ่นน้อย <laughs> ต้องเป็นกระถางง่าย
อืม ตัดให้ ตัดให้เป็นศิลปะ
บางครั้งก็ยังไม่เล็กใช่ไหม ทำมาตลาด
เราจะมาย่อดูนะครับ เราจะมาย่อดู ตัดยังไงให้เป็นศิลปะ ตัดให้ใบมันสั้นลง ตัดยังไงให้มันเป็นศิลปะนะครับ ผมจะห่อเข้ามาแบบนี้แล้วก็จะตัดลงมาเฉียงๆแบบนี้ ห่อเข้ามา อือฮึ อือฮึอือฮึ
จ้า ฮะ พรุ่งนี้ก็ได้ครับพอกระเทิน อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
อือฮึ
เออวันอาทิตย์หน้าไปละจ้ะโอเคโอเคได้จ้า
โอเค
ได้ โอเคโอเคเมื่อเช้าก็ไปส่งอยู่กลัวมันตากฝนไง
อืมนะครับ
<laughs> โอเคโอเค ได้ได้จ้าจ้า
ใบเขาก็จะออกมาในลักษณะตัวนี้นะครับ อืมแล้วก็ชำได้เลย ไม่กี่นาทีนะครับผมนะครับ เราได้ท่อนพันธุ์แล้วนะครับสองกิ่งนะครับ ชอบสไตล์ไหนครับผมสไตล์ซ้ายหรือสไตล์ขวาก็เราก็แต่งกันได้เลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนี่ก็คือกระถางนะครับผม นี่เป็นกระถางเซรามิก กับก้อนหินนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับปิดรูรั่วนะครับ ก้อนหินก็เป็นก้อนหินทั่วไปนะครับเนี่ยปิดรูรั่วพอเราใช้แกลบดำนะครับผม อ่ะเราใช้ เราใช้ดิน ดินนี้ก็ซื้อมาจากท้องตลาดนะครับผมยี่ห้อไหนไม่รู้ก็บอกว่าดินดีนะครับผม แกะถุงเลย นี่ผมใช้ <coughs> ใช้กระถางสองใบนะครับเซรามิกนะครับ มันจะดูหรูๆหน่อยนะครับผมเซรามิกก็ใช้ก้อนหินทั้งสองอันนะครับ คราวนี้ โอ้ดูสิ ดินดีมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ดินเยอะเลย นี่ครับ ใส่ดินลงไป ดีไม่ดีไม่รู้นะครับผมยี่ห้อดินดีนะฮะ จำหน่ายที่ไหนบ้างไม่รู้ยังไม่ได้อ่านเลย เห็นตามท้องตลาด อืมเป็นดินนะครับ ดินทั่วไปก็ใช้ได้นะครับผม ปกติผมจะไม่ค่อยซื้อนะครับ จะเอาตามตอไม้นะครับจากการเผาไหม้ เศษใบไม้นะครับผม แต่นั้น ใส่ดินลงไป ยัดลงไปให้แน่นนะครับผม ยัดลงไปให้แน่น เวลามันโดนน้ำนะครับ เวลาดินเข้าโดนน้ำมันก็จะ มันก็จะยุบตัวลงไปนะครับผม ปักลงไปให้แน่นเลยนะฮะ ใส่ลงไปแล้ว กดลงไปให้แน่นนะครับผม เหลือสักขอบดินประมาณหนึ่งเซนนะครับผม ตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนติเมตร อันนี้ไม่เราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดมาวัดนะครับผม กะโดยคร่าวๆนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับผม มันจะได้ไม่กระเด็นออกนะคะ อันนี้เราใส่ดินเรียบร้อยแล้ว ใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้างละหนึ่งเซนนะคะ กดขอบลงไปนะครับผม ใช้หัวแม่มือกดขอบลงไปนะคะ ให้แน่นแบบนี้ อันนี้คือคือการเตรียมกระถางนะครับ ทั้งสองกระถางก็ทำพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ นี่เลย อ่า แล้วก็ใส่ท่อนพันลงไปเลยนะครับ กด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 ให้เป็นรูนะครับ แล้วก็ประมาณดูนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสองในสามก็ประมาณนี้นะคะ กดลงไปเลย หนึ่งในสามของกิ่ง กดลงไปให้แน่นครับ กดลงไปให้แน่น จากนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครึ่งหนึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหนึ่งในสามก็ประมาณข้อตัวนี้ครับ ทำดูให้มันก่อนนะครับ โอเคนะคะ ปักในแนวตรงครับผมนะคะ ปักในแนวตรงเลย ได้ละ ง่ายๆครับผม ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ได้แล้ว ใส่ดินปิดอีกนิดนึงกระถางนี้ รู้สึกว่า มันจะ มีพื้นที่เยอะอยู่นะครับผม โอเค อันนี้ เราก็ไปรดน้ำนะครับผม ไปรดน้ำ นำไปรดน้ำแล้วก็สามารถเอามาประดับไว้ในโต๊ะทำงานได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับการปลูกนะครับ ต้นวาสนานะครับผม ก็ มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผม ตรงนี้ก็หาดินนะครับมาปิดไว้นะครับ เวลาเรารดน้ำดินจะได้ไม่กระเด็นออกนะครับผม ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผม หากคลิปนี้มีมีประโยชน์ก็ผมจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ